เดือนพฤษภาคมมีดาวใหญ่ขยับย้ายนะคะแล้วก็เป็นดาวประจำตัวของชาวกุมด้วย เมื่อโคจรย้ายนะคะส่งผลกันยาวๆเป็นหลักปีนะเนื่องจากดาวที่ย้ายนะคะก็เป็นดาวใหญ่ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสดาวเสาร์และดาวราหูนะคะในมุมบวกส่งผลอย่างไรบ้างกับชีวิตชาวกุมไปอัปเดตกันได้ ผู้ที่ลัคนาราศีกุมรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์เรื่องโหราศาสตร์ฝากกดติดตามไว้นะคะ สำหรับในเดือนพฤษภาคมนะคะก็เป็นจุดเปลี่ยนนะเนื่องจากดาวราหูนะคะก็โคจรย้ายซึ่งราหูก็เป็นดาวประจำตัวของชาวกุมนั่นเองนะคะสำหรับในแง่มุมดีๆนะที่จะรวมไว้ในคลิปนี้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะข้อแรกนะดาวราหูมีกำลังเสถียรนะคะคือเป็นเกษตราธิบดีก็คือกลับเข้าสู่ภพเรือนของตนเองนะถือว่าเป็นความเข้มแข็งของดาวประจำตัวนั่นเองนะคะ ในความหมายราหูนะคะแบบดีๆนะก็คือเรื่องไหวพริบปฏิภาณนะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะเนื่องด้วยราหูก็เป็นดาวธาตุลมทำให้เรื่องราวความเปลี่ยนแปลงการเดินทางการไม่หยุดนิ่งก็เกิดขึ้นกับชาวกุมนะดังนั้นถือว่าอิทธิพลของสิ่งเหล่านี้หากเรามีช่องทางนะคะกำลังหยิบจับทำงานหรือว่าไปในทิศทางที่ถูกต้องนะมันก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันเหมือนธาตุลมที่เข้ามาอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ เป็นความหมายเชิงบวกเกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างชาติต่างภาษานะคะสำหรับดาวราหูนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องโชคลาภโชคดีด้วย เมื่อมีกำลังเสถียรมั่นคงโดยราหูก็จะเป็นดาวที่ได้รับข้อยกเว้นนะก็คือจะไม่มีการโคจรผิดปกตินะคะดังนั้นหากเป็นเชิงโชคลาภมันก็มีมาเนืองๆนะเนื่องจากราหูเขาส่งผลให้ชาวกุมนะคะได้โชคจากการพลิกแพลงดัดแปลงนะคะโชคลาภจากเรื่องความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในโลกในประเทศนะหรือว่าอะไรที่เป็นเชิงปรับเปลี่ยนต่างๆถ้าหาแง่มุมหาเงินได้หรือปรับตัวเร็วนะคะบางทีก็จะได้ผลจากเรื่องส่วนต่างนะคะเปอร์เซ็นต์กำไรส่วนแบ่งนะเรียกว่ามันเป็นเงินแบบ เก็บเล็กผสมน้อยก็ได้หรือเป็นช่วงที่มีแหล่งรายได้บางอย่างที่มีมาเรื่อยๆนะคะดึงดูดเรื่องราวเชิงเทาๆมาได้นะในที่นี้มันอาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องผิดกฎหมายกฎเกณฑ์ต่างๆอย่างเดียวนะมันอาจหมายถึงสิ่งที่เราทำนะคะเป็นช่องโหว่ทางกฎเกณฑ์ต่างๆที่มันยังไม่มีความถูกความผิดนะซึ่งเราไปจับมันถูกต้องก็ทำให้เราหาเงินได้จากเรื่องราวที่ยังคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ เรื่องราวบางอย่างเป็นกิจการงานที่รู้เฉพาะตัวเฉพาะด้านนะหรือเป็นตลาดพิเศษเฉพาะบางอย่างของชาวกุมที่ไปพบเจอนะบางท่านจึงมีเรื่องราวแหล่งตักตวงเชิงการเงินนะคะหาเงินได้เรื่อยๆจากอาชีพแปลกๆได้นะคะเกิดความคล่องตัวไอเดียไหวพริบปฏิภาณขึ้นนะเนื่องจากราหูก็เป็นเชิงเรื่อง การปรับเปลี่ยนนะคะดังนั้นเมื่อเขากำลังดีกำลังเสถียรก็ทำให้ชาวกุมในช่วง1ปีครึ่งนี้นะคะก็อาจจะมีไอเดียความคิดที่ไม่เหมือนใครนะคะส่งผลกับเรื่องการค้าการขายที่แหวกแนวนะคะแข่งขันกับใครนะก็มักจะมีความโดดเด่นเนื่องจากเป็นความโดดเด่นของดาวประจำตัวของชาวกุมส่งผลเรื่องนี้นะคะสำหรับในข้อที่2นะคะเป็นเรื่องดีที่ก่อเกิดขึ้นจากดาวพฤหัสที่โคจรย้ายนะโดยดาวพฤหัสเป็นดาวเรื่องเงินและลาภผลนะคะโคจรเข้าสู่ภพเรือนใหม่นะเรียกว่าภพเรือนแห่งความโชคดีความเฮงด้วยนะเนื่องจากปุตตะนะคะเป็นชื่อภพเรือนนะก็หมายถึงสิ่งใหม่นะคะการริเริ่มบางอย่างที่ไม่เคยทำนะคะเรื่องราวทางความหวังโอกาสมีเข้ามาเนื่องจากลาภผลก็ไปอยู่ในภพเรือนนี้ดังนั้นชาวกุมนะคะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ส่งเสริมก็คือเรื่องโชคดีนะคะบางทีไปประกวดแย่งชิงแข่งขันได้งานบางอย่างมาหรือว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนนี้นะคะก็คือราวๆ1ปีนะคะก็จะแข่งขันบ่อยนะบางทีเป็นช่วงการงานที่ต้องเสนอราคาตัดราคาแย่งชิงนำเสนอไอเดียก็ถือว่าชาวกุมอาจจะมีโชคด้านนี้นะด้วยเรื่องไอเดียอย่างที่บอกนะคะโดดเด่นหรือว่าโชคดีโชคเฮงที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันนั่นเองปุตตะยังเป็นความหมายเรื่องลูกๆหลานๆเรื่องบริวารนะคะเรื่องคนศักดิ์ต่ำกว่าคนต่างวัยก็ได้ชาวกุมก็จะมีเรื่องเงินทองเกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองสัมพันธ์กับเรื่องลูกๆหลานๆบริวารนะคะ หมายถึงรายจ่ายก็ได้หรือหมายถึงได้รับการอุดหนุนเกื้อกูลก็ได้นะรวมไปถึงนะคะเรื่องราวเชิงการหาเงินนะบางคนมีกลุ่มเป้าหมายมักจะเกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชนคนต่างวัยในการค้าการขายต่างๆก็ถือว่าเป็นแหล่งเชิงเงินทองเช่นเดียวกันยังหมายถึงเรื่องของการเกิดงานอดิเรกช่องทางหากินเพิ่มเติมนะซึ่งความหมายต่างๆเหล่านี้ อาจจะตรงกับชีวิตในบริบทที่ทำอยู่ช่วงนี้อันใดอันหนึ่งก็ได้นะหรือบางคนก็คล้ายๆเหล่านี้นะก็ถือว่ามันเป็นความหมายเชิงรวมนะคะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเรื่องเงินนะบางทีก็เป็นช่องทางหาเงินมันถูกวิวัฒนาการไปบางอย่างไปต่อไม่ได้ไม่คุ้มก็ต้องจบลงนะคะหรือว่าเบื่อหน่ายกับเรื่องราวเก่าๆเดิมๆก็มีเหตุให้ไปริเริ่มสิ่งใหม่เรียนรู้อะไรแปลกๆนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวกุมหยิบจับทำสิ่งใดก็อาจจะก่อเกิดเป็นเงินทองช่องทางรายได้ใหม่ๆขึ้นมาสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะเนื่องจากดาวเสาร์นะคะก็จะโคจรเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะจากเดิมที่ สิ่งที่อยู่ในภพเรือนการเงินก็คือดาวราหูนะคะแล้วก็ค้นทรัพย์ชาวกุมมาตลอด1ปีครึ่งที่ผ่านมานะคะทำให้ชาวกุม รับซ้ายจ่ายขวาหาได้มากก็ใช้ไปหมดนะเนื่องจากเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะคะราหูเมื่อย้ายมาเป็นเกษตร ดังนั้นในเรือนการเงินก็มีดาวเสาร์ที่โคจรสวนกลับเข้าไปนะคะก็ถือว่า เปลี่ยนบทบาทนะจากเดิมที่ค้นทรัพย์นะคะก็จบลงนะถือว่าชาวกุมนะคะก็จะมีเรื่องราวความหมายของดาวเสาร์ไปอยู่ในเรื่องเงินแทนนะคะณจุดนี้ก็คือเรื่องของการเกี่ยวข้องนะกับทางไกลได้อย่างที่บอกมันเดินทางมันต่างประเทศมันเป็นอะไรที่หากินไกลขึ้นนะคะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินได้นะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวที่เมื่อเข้าไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสก็ถือเป็นคู่เปลี่ยนแปลงปฏิรูปความเปลี่ยนแปลงเชิงเรื่องเงินก็มาเยือนชาวกุมได้นะไม่ว่าจะเปลี่ยนอาชีพนะคะเปลี่ยนสายงานหรือมันวิวัฒนาการจากน้อยไปหามากได้หมดเป็นจังหวะที่มีเงินลับๆเกิดขึ้นได้นะคะเช่นผู้อุปถัมภ์เชิงลับนะเนื่องจากราหูช่วงนี้ก็ทับลัคนาส่งผลกับการคบหานะบางทีไปคบหาคนลึกลับซับซ้อนนะคะแต่เขาให้ความเกื้อหนุนเรานะหรือว่าเรื่องของการมีเงินแปลกๆเข้ามานะจากสิ่งที่เราเองไม่คาดคิดเนื่องจากวินาศมันก็คือความบังเอิญสิ่งที่เราไม่ได้วางแผนไว้นะคะเป็นจังหวะที่เรื่องราวการเงินนะอาจจะใช้ไปกับเรื่องสินทรัพย์ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเช่นอยู่ๆก็อยากจะมีบ้านที่มั่นคงนะคะอยากจะมีที่ดินสักผืนหรือว่าขยับขยายใช้เงินปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะมันก็จะเป็นเงินทองที่เอาไปทุ่มเทกับเรื่องสินทรัพย์ขนาดใหญ่ได้ก่อเกิดหนี้สินภาระระยะยาวนะคะอันเนื่องมาจากซื้อข้าวของชิ้นใหญ่ก็เป็นความหมายเชิงนี้ได้เช่นกันนะคะเรียกว่ารูปแบบเชิงการเงินของชาวกุมนะคะจากเดิมที่รับซ้ายแล้วก็จ่ายออกไปแล้วก็ไม่เหลืออะไรไว้นะก็จะเป็นเชิงมั่นคงมากขึ้นนะเช่นมองหาสิ่งที่เสถียรลงทุนระยะยาวนะคะหรือการใช้จ่ายก็มองไปที่เรื่องอนาคตเป็นหลักนะคะสำหรับในส่วนของการคบหาก็สำคัญด้วยนะเนื่องจากราหูเมื่อโคจรทับลัคนานะคะก็ทำให้มันไปอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนคู่ครองโดยอัตโนมัตินะโดยราหูก็ส่งผลให้ชาวกุมที่เป็นโสดนะคะหรือว่า อยากมีความรักก็มีแนวโน้มได้ในช่วงปีครึ่งนะพบปะคนรักกันแบบปุบปับฉับพลันนะคะแต่ก็มักเกี่ยวข้องกับเรื่องคนมีตำหนิได้นะคะเรื่องคนต่างชาติเรื่องการคบหาไม่ค่อยชัดเจนหรือมันไม่มีสถานะหรือไปไปมามาเนื่องด้วยเดินทางหรืออยู่กันแบบทางไกลก็ได้ลักษณะนี้นะคะนอกจากนี้ใครที่มีครอบครัวแล้วนะก็ต้องใจเย็นๆนะเพราะว่าก็จะกระตุ้นให้เรื่องราวการตัดสินใจเชิง ประคับประคองก็เป็นได้ในขณะเดียวกันก็กระตุ้นให้บางทีก็อยากจะจบจบเลิกเลิกถอยๆกันไปเนื่องด้วยเรื่องเหตุของอารมณ์นะก็เป็นได้เหมือนกันดังนั้นเป็นช่วงเวลาที่ชาวกุมนะคะก็ระมัดระวังเชิงการตัดสินใจโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวนะคะ โดยรวมนะคะความผันผวนเปลี่ยนแปลงมีอยู่รอบตัวโดยเฉพาะเรื่องหาเงินนะคะเรื่องช่องทางแหล่งรายได้อย่างไรก็ตามเป็นจังหวะพอดีที่ราหูก็มีกำลังเสถียรนะคะทำให้ชาวกุมน่าจะสามารถเอาตัวรอดผ่านพ้นพลิกแพลงดัดแปลงเรื่องเงินทองต่างๆได้ดีขึ้นนะคะให้เป็นข้อมูลเชิงบวกไว้สำหรับชาวกุมนะคะคิดหวังอะไรไว้นะคะหรืออยากปลดหนี้ปลดสินที่ผ่านมาเหนื่อยกับเรื่องเงินเงินทองทองภาระแบกรับก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ